นี่เราจะทำสังขยากันนะคะทุกคน วัตถุดิบก็มีไข่เป็ดกับไข่ไก่น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีใบเตยแล้วก็กะทิ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ฟักทองญี่ปุ่นลูกนี้150 บาทเลยนะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลย ก่อนอื่นเราก็คว่ำไว้ก่อน ระหว่างทำเราก็ตั้งหม้อร้อนด้วยนะคะ อ่ะเริ่มเลย ครั้งแรกของเรา ใส่ไข่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปกะทิลงไปแบบนี้ก็เอาใบเตยใส่ลงไปเขาบอกให้เราทำแบบนี้แล้วเราเสร็จแล้วเราก็ไปจ้าเขาบอกให้ทำแบบนี้ เขาบอกให้ตัดฟองออก ดูซิว่าจะหมุนยาก จะได้เต็มไหมเหลือเหลือเต็มเหลือเต็มเหลือเหลือโอ้ยเสร็จแล้วเราก็ใช้ไฟอ่อนนะโคนเบาไฟลงไปตั้ง นี่ก็อ่อนแล้วล่ะเราก็ปิดฝาไปเลย
มันแตกทุกคนก็เลยต้องรีบเปลี่ยนจานมาใส่ถ้วยเลย
ตอนนี้ฟักทองได้ออกมาแล้ว ครั้งแรกไม่สำเร็จทุกคน มันไหลออกไปข้างล่างแล้วก็เลยเอาถ้วยมาใส่แต่ตอนนี้เรามาขยับมันรู้มันขยับได้ไหม นี่เอาไปแช่เย็นมาแล้วนะป๊าป๊าช่วยหน่อยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้มันแตก
กระแทงกระแทงเอาจับถ้วยไหม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามวางกองแต่ดูน่ากินมากเดี๋ยวเราต้องผ่ากันนะคะผ่าจากตรงนี้เลยที่มันแตก ป๊าป๊าอย่าอมครับ จืด เจ็บเหงือกอุ้ยน่ากินปลาได้อยู่โอ้ต้องบนอาจจะไม่สวยทุกคน ทุกคนได้มาแล้ว โอ้สังขยาฟักทองครั้งแรกฟักทองก็จะยังขูดไม่สะอาดนะคะอ๋อรอบนี้ยังไม่ได้ขายนะคะทุกคนต้องทานเองแล้วล่ะ ได้แล้วสังขยาฟักทองแต่คือเรามีสังขยาสำรอง
สรุปสังขยาฟักทองญี่ปุ่นรอบแรกไม่รอดจ้า ฟักทองแตกไม่เป็นไรถวายเจ้าที่ก่อนเลย อร่อยอยู่